บทที่ 1 กำเนิดHUAWEI ชีวิตที่ขัดสนด้านวัตถุและการเคี่ยวกรำทางจิตใจ คือโอกาสอย่างหนึ่งที่สร้างเราให้มีวุฒิภาวะในเวลาต่อมา โดยเหรินเจิ้งเฟย ภูมิหลังของครอบครัวเหรินเจิ้งเฟย เหรินเจิ้งเฟยเป็นชาวมณฑลเจ้อเจียง เกิดเมื่อปี 1944 ในอำเภอเจิ้นหนิง เขตอานซุ่น เมืองกุ้ยโจว ซึ่งเป็นเขตภูเขา เป็นที่อาศัยของชนกลุ่มน้อยและยากจน เล่ากันว่าสมัยราชวงศ์ฮั่น จางเชียนเคยเป็นทูตประจำทิเบต ต่อมาจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ให้เขาเป็นทูตตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งก็คือแถบมณฑลยูนนาน กุ้ยโจว และเสฉวนในปัจจุบัน คณะของจางเชียนตอนผ่านเขตอานซุ่น เคยเข้าเยี่ยมหัวหน้าเผ่าชนกลุ่มน้อย เย่หลางหวัง และได้รับการต้อนรับอย่างดี เขาถามจางเชียนคำหนึ่ง ซึ่งเป็นคำถามที่โด่งดังมาก ราชวงศ์ฮั่นกับเย่หลางหวังใครใหญ่กว่ากัน และนี่คือความเป็นมาของวลี เย่หลางจื้อต้า หมายความว่าไม่เจียมตัวคิดว่าตนเองเป็นใหญ่ ทว่า 2,000 กว่าปีให้หลัง ณ เขตภูเขากุ้ยโจวที่ทุรกันดารนี้เอง กลับมีนักธุรกิจใหญ่ระดับโลกคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น เชื่อว่าหากเย่หลางหวังที่อยู่ในสัมปรายภพได้รับรู้ คงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง ตระกูลของเหรินเจิ้งเฟย บิดาของเหรินเจิ้งเฟยชื่อเหรินโมซุ่น เกิดในครอบครัวมีอันจะกินของพ่อค้าแฮมที่เมืองจินหัว มณฑลเจ้อเจียง ปี 1910 เนื่องจากเป็นคนเฉลียวฉลาดและใฝ่รู้ บิดาของเหรินโมซุ่นจึงให้เขาเรียนหนังสือ และเขายังเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เคยสอบเข้ามหาวิทยาลัย ระหว่างศึกษาในมหาวิทยาลัยหมินกัวของเป่ยผิง กรณี 918 การปะทะระหว่างกองทัพจีนกับญี่ปุ่นวันที่ 18 กันยายน ปี 1931 ระเบิดขึ้น เหรินโมซุ่นกับหนุ่มสาวรักชาติพากันรณรงค์ต่อต้านญี่ปุ่น ปี 1934 เนื่องจากบิดาล้มป่วยและเสียชีวิต เหรินโมซุ่นขาดผู้อุปการะจึงจำใจต้องออกจากมหาวิทยาลัย กลับไปยังบ้านเกิดและทำงานเป็นครูสอนหนังสือที่เมืองติ้งไห่ มณฑลเจ้อเจียง และเมืองหนานจิง มณฑลเจียงซู ต่อมาสงครามจีนกับญี่ปุ่นได้ระเบิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลจีน คณะชาติ กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ทำให้เกิดกระแสต่อต้านญี่ปุ่นระลอกที่ 2 ภายใต้การชักนำของคนบ้านเดียวกัน เหรินโมซุ่นจึงไปเป็นพนักงานบัญชีของโรงงานทหาร 412 ของพรรคก๊กมินตั๋ง เนื่องจากภัยสงครามลามมาใกล้ โรงงานทหารแห่งนี้จึงย้ายจากกวางโจวไปที่เมืองหยงสุย มณฑลกวางซี และย้ายอีกครั้งไปที่เมืองจุ้นอี้ของมณฑลกุ้ยโจว ระหว่างนี้เหรินโมซุ่นกับเพื่อนได้ช่วยกันเปิดร้านขายหนังสือร้านหนึ่งนอกเวลางาน ขายหนังสือประเภทหัวก้าวหน้าเป็นหลัก ขณะเดียวกันก็ก่อตั้งชมรมหนังสือ 7 กรกฎาคม โฆษณาต่อต้านญี่ปุ่นอย่างแข็งขัน ซึ่งในเวลาต่อมาหลายคนในชมรมนี้ก้าวสู่เส้นทางการปฏิวัติ หลังจีนชนะญี่ปุ่นแล้ว เหรินโมซุ่นก็ออกจากโรงงานผลิตยุทธปัจจัยทหารไปเป็นครูต่อ เขาเคยเป็นครูมัธยมที่กุ้ยโจว เฉียนเจียง และเจิ้นหยวน ต่อมาเมื่อมีการสถาปนาจีนใหม่ เหรินโมซุ่นเข้าร่วมหน่วยปฏิรูปที่ดิน ติดตามกองทัพปลดแอกเข้าเขตภูเขาชนกลุ่มน้อยของกุ้ยโจว ช่วยกันสร้างโรงเรียนมัธยมเจิ้นหนิง และวิทยาลัยครูตูหวิน โดยทางพรรคแต่งตั้งให้เหรินโมซุ่นเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนสองแห่งนี้ หลังสิ้นสุดการปฏิวัติวัฒนธรรม การศึกษาของจีนจำเป็นต้องเร่งฟื้นฟู ทางการจึงให้เหรินโมซุ่นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตูหวิน เขาทำงานอย่างขยันขันแข็ง ในที่สุดก็ฟื้นฟูโรงเรียนตูหวินได้เป็นอย่างดี นักเรียนสอบติดมหาวิทยาลัยกว่า 90% คติพจน์โรงเรียนของเขาคือ รักชาติ เพื่อประชาชน จริงจัง ไม่ฟุ่มเฟือย ซึ่งยังคงมีอิทธิพลและเป็นกำลังใจอย่างดีต่อครูอาจารย์ และนักเรียนของโรงเรียนตูหวินจนถึงทุกวันนี้ ปี 1995 เหรินโมซุ่นล้มป่วยและเสียชีวิตลงที่คุนหมิง และคำสั่งเสียของเขาได้ถูกนำไปปฏิบัติ โดยนำเถ้าอัฐิไปโปรยไว้ที่โรงเรียนมัธยมตูหวิน และบันทึกตลอดชีวิตของเขา ได้ถูกเรียบเรียงเพื่อตีพิมพ์เป็นหนังสือความรู้พื้นฐานภาษาจีนปัจจุบันสำหรับนักเรียนมัธยม โดยตีพิมพ์ออกมา 5,000 เล่ม รายได้ทั้งหมดบริจาคให้เป็นสวัสดิการของครูและนักเรียน ในพิธีรำลึกถึงอดีตผู้อำนวยการของโรงเรียนตูหวิน หลัวซั่งไฉ รองผู้ว่าการมณฑล และเกาหยงชิง อธิบดีการศึกษามณฑลกุ้ยโจว ได้เขียนสโลกไว้อาลัยไว้ว่า ตัวอย่างของการศึกษาชนชาติ แบบฉบับผู้มุ่งแสวงหา พากเพียรไถหว่านหลายสิบปี ผลท้อผลลี้เต็มสวนคู่วสันต์ นี่คือภาพย่อของการสู้ชีวิตเพื่อการศึกษาของเหรินโมซุ่น เฉิงหยวนเจามารดาของเหรินเจิ้งเฟย แม้จะมีความรู้เพียงระดับมัธยมปลาย แต่ด้วยอิทธิพลจากสามี จึงพยายามศึกษาด้วยตนเองจนได้เป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์มัธยมปลายผู้มีชื่อเสียง ติดตามสามีสู่เขตภูเขากุ้ยโจวที่แร้นแค้น มอบชีวิตให้กับเด็กยากจน เป็นผู้ขยันอดทน จิตใจดีงาม ประหยัดมัธยัสถ์สมเป็นกุลสตรีตามประเพณีจีน ต้นปี 2001 หลังเธอเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่คุนหมิง เนื่องจากในตัวมีเงินเพียง 20 หยวน และไม่มีเอกสารใดๆระบุตัวตน เธอจึงถูกส่งไปโรงพยาบาลในฐานะคนไข้นิรนาม ใครเล่าจะคาดคิดว่านี่คือมารดาบังเกิดเกล้าของนักธุรกิจใหญ่ ที่เพิ่งชำระภาษีให้รัฐบาล 2,000 กว่าล้านหยวน เมื่อปลายปี 2000 ต่อมา เมิ่งหวันโจว บุตรสาวเปลี่ยนชุดให้ศพของเธอ พบว่ากางเกงผ้าสำลีของเธอมีแต่รอยปะชุน และหลายเดือนก่อนหน้านี้เธอเคยบอกบุตรสาวว่า แม่มีเงินเก็บอยู่หลายหมื่น เอาไว้ช่วยพี่ชายนะ เขาคงไม่สามารถดีเช่นนี้ไปได้ตลอดกาลหรอก แต่โบราณกาลปราชญ์และผู้ทรงภูมิล้วนได้รับอิทธิพลจากยุคสมัยและสภาพแวดล้อมของครอบครัว ระหว่างการเติบโตอันยากลำบากของเหรินเจิ้งเฟยในฐานะบุตรชายคนโต เขารู้ซึ้งที่สุดถึงความลำบาก ทุกข์สุข ความคิดและมุมมองที่มีต่อโลกของบิดามารดา ซึ่งบิดาของเขามีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ ยอมอดออมถนอมตน ทุ่มเทให้กับการพัฒนาของชาติ และจิตใจที่เปี่ยมรักของมารดาซึ่งเป็นผู้ให้ และดูแลครอบครัวอย่างประหยัดมัธยัสถ์ ต่างๆเหล่านี้ย่อมซึมซับอยู่ในสายเลือดของเหรินเจิ้งเฟย และความดีงามเหล่านี้คือบุคลิกแห่งราชัน ดังนั้นเมื่อประจวบกับกระแสการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนที่โหมกระหน่ำ เหรินเจิ้งเฟยจึงกลายเป็นผู้โดดเด่นและประสบความสำเร็จในกิจการ ดูแล้วคล้ายความบังเอิญ แต่ตามหลักการความจริงย่อมต้องเป็นเช่นนี้อย่างแน่นอน เดือนมีนาคมปี 1998 ศาสตราจารย์ HUAWEI เหวย อูชุนโพแห่งมหาวิทยาลัยเหรินหมินประเทศจีน ได้ช่วยกันเขียนหนังสือ ก้าวออกจากความคลุมเครือ โดยมุ่งที่กฎพื้นฐานของ HUAWEI และการก่อตั้งกับการเติบโตของ HUAWEI ซึ่งขมวดปมสรุปตอนท้ายถึงความสำเร็จของ HUAWEI ไว้ว่า HUAWEI มิใช่เพิ่งล้ำหน้าคู่แข่งในวันนี้ หากตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งก็มียีนที่ล้ำหน้าคู่แข่งแล้ว แม้ขณะนั้น HUAWEI เพิ่งจะเริ่มมีชื่อเสียงในตลาดโทรคมนาคมของจีน แต่ในตลาดสากลกลับสู้แล้วแพ้ แพ้แล้วสู้อีกอยู่หลายครั้ง จึงทำให้หลายคนรู้สึกว่าบทสรุปนี้เป็นคำพูดเกินจริง แต่บัดนี้ได้ประจักษ์แล้วว่าสายตาของอาจารย์มหาวิทยาลัยเหรินหมินนับว่าหลักแหลมจริงๆ วัยรุ่น เหรินเจิ้งเฟยมีพี่น้อง7คน เขาเป็นคนโต ครอบครัวทั้ง9ปากท้องยังชีพด้วยเงินเดือนอันน้อยนิดของพ่อแม่ ลูก7คนเติบโตขึ้น เสื้อผ้าก็สั้นลงทุกวัน และเด็กต้องเรียนหนังสือ รายจ่ายครอบครัวสูงมาก เหรินเจิ้งเฟยจำได้ว่าทุกวันเปิดเทอมต้องจ่ายค่าเล่าเรียน 2-3 หยวน แม่ก็จะกลุ้มใจ ทุกครั้งพอสิ้นเดือนแม่เป็นต้องขอยืมเงิน 3-5 หยวนจากเพื่อนบ้านประทังความหิว และแม้จะไปมาหลายบ้านก็ยังหายืมไม่ได้ ในเวลานั้นเด็กในบ้าน 2-3 คนต้องใช้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ใต้ผ้าปูเก่าขาดคือฟางข้าว บ้านไม่มีห้องครัว ต้องขุดหลุมหุงข้าวและผิงไฟ ในยุคปฏิวัติวัฒนธรรมที่กวาดล้างไปทั่วด้วยข้อหากบฏ ต่างก็คิดว่าครอบครัวที่มีการศึกษา และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนได้ย่อมรวยล้นฟ้า พอเห็นสภาพเช่นนี้พวกเขาต่างตกตะลึง เนื่องจากครอบครัวยากจน เหรินเจิ้งเฟยตอนก่อนจบมัธยมปลายจึงไม่เคยสวมชุดนักเรียน แม้อากาศร้อนจัดยังคงสวมเสื้อเนื้อหนา เพื่อนนักเรียนยุให้เขาขอเสื้อใหม่จากแม่สักตัว เขาบอกว่าเขาไม่กล้า เพราะรู้ดีว่าแม่ทำไม่ได้ หลังสอบเข้ามหาวิทยาลัย แม่ให้เสื้อเชิ้ตแก่เขา2ตัวในคราวเดียว ยามนั้นเขาอยากจะร้องไห้ เพราะถ้าฉันได้น้องๆก็ต้องลำบากแน่ เขาไม่มีผ้าปูที่นอน แม่จึงไปเก็บผ้าปูที่นักศึกษาคนอื่นทิ้งแล้ว นำไปปะชุนซักให้สะอาด และแล้วผ้าปูที่นอนผืนนี้ก็อยู่คู่กับเหรินเจิ้งเฟยตลอด 5 ปีในมหาวิทยาลัย ระหว่างปี 1959 ถึง 1962 เป็นห้วงเวลา 3 ปีที่ประเทศจีนลำบากมาก สำหรับครอบครัวสกุลเหรินที่มีลูกมากยิ่งขัดสน ตลอด 3 ปีในโรงเรียนมัธยมปลาย ความฝันสูงสุดของเหรินเจิ้งเฟยคือ ได้กินหมั่นโถขาวล้วนสักลูก แต่ห้วงเวลานี้เป็นยุคที่ชาวจีนลำบากที่สุดนับแต่มีประเทศจีนมา และความไม่เห็นแก่ตัวของพ่อแม่ กลับมีผลอย่างลึกซึ้งต่อเหรินเจิ้งเฟย ในความเรียงเรื่องพ่อกับแม่ของผม เขารำลึกดังนี้ ขณะนั้นผมอายุ 14-15 เป็นลูกคนโต น้องๆยังเด็กอยู่และไม่รู้ความ พ่อกับแม่จะแอบกินอาหารเองสักคำย่อมทำได้ แต่พวกท่านไม่เคยทำ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นอาจจะมีน้องๆ2คนไม่รอดถึงวันนี้ ใกล้ถึงวันสอบเข้ามหาวิทยาลัย ผมอ่านหนังสืออยู่บ้าน แล้วหิวจนทนไม่ไหว จึงเอารำข้าวคลุกกับผักแล้วย่างกิน พอได้เห็นเข้าหลายครั้งท่านปวดใจมาก เวลานั้นที่บ้านจนสุดๆ แม้แต่ตู้ที่ล็อกกุญแจได้สักใบก็ไม่มี อาหารต้องเก็บใส่กระปุกดิน แต่ผมไม่เคยแอบหยิบกินเลย ถ้าทำเช่นนั้นอาจมีน้องๆ2คนไม่รอดถึงวันนี้ เนื่องจากครอบครัวยากจนจึงทำให้เหรินเจิ้งเฟยได้ลิ้มรสความทุกข์ยากของโลก และด้วยการนี้จึงตระหนักถึงความหมายที่ลึกซึ้งของการมีชีวิตต่อไป คำสอนและการกระทำของพ่อแม่ทำให้เขาบ่มเพาะนิสัยประหยัดมัธยัสถ์แต่ไม่เห็นแก่ตัว และก็เป็นเช่นนี้ตลอดชีวิต ปี 1997 หลังพากเพียรสร้างธุรกิจมา 10 ปี จากห้องทำงานเล็กๆ HUAWEI กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมในประเทศจีน และเพื่อขยายตลาดในลาตินอเมริกา เหรินเจิ้งเฟยจึงร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยเงิน 30 ล้านดอลลาร์ที่บราซิล หลังลงนามในสัญญาร่วมทุน หุ้นส่วนฝ่ายบราซิลจัดแจงให้เหรินเจิ้งเฟยไปท่องเที่ยวในป่าเขตร้อนแอมะซอน ก่อนออกเดินทาง บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ HUAWEI พากันเลือกรองเท้าไนกี้และอาดิดาส แต่เหรินเจิ้งเฟยกลับซื้อรองเท้ายางราคาถูกที่สุด หลังการเดินป่าพอกลับถึงโรงแรม ทุกคนทิ้งรองเท้าเปื้อนโคลนไป แต่เหรินเจิ้งเฟยกลับขัดล้างรองเท้ายางคู่นั้นจนสะอาด ผึ่งให้แห้งแล้วเก็บกลับประเทศจีน ไม่นานนักประเทศจีนทำการปฏิรูปอุดมศึกษาในปี 1997 และเริ่มเก็บค่าเล่าเรียนจากนักเรียน เนื่องจากขณะนั้นรัฐยังเข็นมาตรการการกู้เงินลงทุนเพื่อการศึกษาออกมาไม่ทัน เหรินเจิ้งเฟยจึงบริจาคเงินให้กระทรวงศึกษาธิการจำนวน 25 ล้านหยวน เพื่อเป็นทุนการศึกษาของเด็กยากจน เขามือเติบมากกับสาธารณกุศล แต่ตนเองกลับกระมิดกระเหม่ นี่คือบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ HUAWEI และในเวลาต่อมา ไม่ว่าไปดูงานหรือพาลูกค้าไปเที่ยว ยามต้องซื้อข้าวของส่วนตัว บรรดาเจ้าหน้าที่ระดับสูงรอบตัวเขาไม่มีใครกล้ามือเติบอีกต่อไป ทุกคนพากันเลือกซื้อของราคาถูกและใช้ได้ทน นอกจากความประหยัดแล้ว เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเหรินเจิ้งเฟยคือ เขาไม่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินและความร่ำรวย เขายินดีแบ่งปันผลลัพธ์จากการต่อสู้แก่พนักงาน จึงทำให้มียอดฝีมือจำนวนมากยินดีร่วมงานกับเขา เพื่อช่วยให้กิจการของ HUAWEI เติบโตยิ่งขึ้น เดือนสิงหาคมปี 1995 หลีอี้จัว รองประธานบริษัทซื่อทงกรุ๊ป บริษัทไฮเทคของจีน เข้าร่วมงานกับ HUAWEI ต่อมาไม่นานภายใต้การแนะนำของเขา เหรินเจิ้งเฟยจึงได้พบกับต้วนหยงจี ประธานหยวนซื่อทง ที่เซินเจิ้น ประเด็นการพูดคุยคือปัญหาการถือหุ้น ซึ่งเป็นปัญหาที่ทิ่มแทงวงการธุรกิจจีนสมัยนั้น เมื่อเต้วนหยงจีได้ทราบว่าเหรินเจิ้งเฟยถือหุ้นบริษัทของตนเพียง 1% เศษ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ถือหุ้นรวมกันไม่ถึง 3% เขาเคยเตือนว่า คุณเคยคิดบ้างไหม ถ้าพวกคุณถือหุ้นเพียง 3% เช่นนี้ สักวันหนึ่งอาจมีคนร่วมมือกันคว่ำพวกคุณและไล่คุณออก แต่คำตอบของเหรินเจิ้งเฟยกลับทำทุกคนในนั้นตกตะลึง ถ้าพวกเขารวมหัวกันไล่ผมออกได้ผมว่าน่าจะดี เพราะนี่แสดงว่าบริษัทของเรามีวุฒิภาวะ หลีอี้จัวซึ่งอยู่ด้วยขณะนั้นถึงกับถอนใจว่า นาทีนั้นผมรู้สึกว่าเหรินเจิ้งเฟยซึ่งเป็นตัวแทนธุรกิจเอกชนยุคใหม่กำลังรับช่วงธงชัยของซื่อธงที่โบกสะบัดมา10 ปีจากมือของต้วนหยงจี หวนมองประวัติการพัฒนาตลอด 27 ปีของ HUAWEI การที่เหรินเจิ้งเฟยสามารถดึงดูดคนนับพันนับหมื่นให้ร่วมแรงร่วมใจกันมุ่งสู่เป้าหมาย และพนักงานส่วนมากก็เคารพนับถือเหรินเจิ้งเฟยจากใจจริง ก็เพราะเขารู้จักกระจายทรัพย์และกล้าที่จะมอบอำนาจ นี่คือประเด็นสำคัญที่ทำให้HUAWEI ซึ่งเริ่มจากห้องทำงานเล็กๆที่มีคน 6 คน เติบโตเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีพนักงาน 150,000 คนเช่นปัจจุบัน ความไม่เห็นแก่ตัวของผมได้มาจากพ่อแม่ สาเหตุที่HUAWEIประสบความสำเร็จเช่นทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะความไม่เห็นแก่ตัวของผม เหรินเจิ้งเฟยกล่าวเช่นนี้ เป็นการรำลึกถึงบิดามารดา แสดงความสำนึกบุญคุณ และได้ถ่ายทอดแนวคิดง่ายๆ แต่ลึกซึ้งแก่ชาวHUAWEI